ครับ หลังจาก จบการแข่งขัน แมตช์วันที่5 กรกฎาคมครับ ป๋าปอเวิร์นครับมาขนปลาครับ ขนปลาไปให้บ่อ ตกปลาบ้านหน้าตาดนะครับ บ่อตกปลาบ้านหน้าตาดครับ ปลาคักอยู่ครับคนคัดไว้แล้วครับ ผมแปวหน้าแดงครับผมแปวหน้าแดง ออกมาจากโรงพยาบาลครับเอาศพออกจากโรงพยาบาลเมื่อเช้านี้ครับ ก็เลย หาโอกาสมา ครับขนปลาไปให้บ่อหน้าตาดต่อเลยครับโอเคครับ เดี๋ยวถ้า จังใดก็สิ ช่วงลงก็สิถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทียหนึงนะครับพี่น้องครับ กับบ่อหน้าตาด ครับ คนละอำเภอผาขาวจังหวัดเลยครับเดี๋ยวเอาไปแล้วครับ นี่ครับ ใต้ปลาครับ
เต้นออกก้อยเลย
อ๋อเต้นออกปล่อยเลย
ออกก้อยเลย ก็เอา ผู้นึงบอกให้เต้นออกผู้นึงบอก
43ไป
40มันจะตื้มไหมดอกตัวนี้
ครับ
คุณแม่ขึ้นแม่
โอเคครับเอาผมจะไปเปิดออกซิเจน พักน้ำมาลงที่ถ่ายทำให้เบิ่งครับ